สวัสดี นี่คือเมเปิลยืนท่าโพสเลย เราไม่ได้ใช้แอปอะไรอ่ะ เราก็ใช้แอป แต่เราก็ ไอ้นี่มันก็คือไอ้นางเงือกไอ้นางเงือกผู้ชาย นี่เมเปิล ไม่มีโฟเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะแต่งโฟยังไงดี นี่ตัวฉัน ฉันทำให้มันขยับได้เฉยๆ มา ใครกันวะนะ แต่งตัวเป็นใคร คิดไม่ออกเลยเก้อ ฉันจะไปเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน เออเฮ้อ อ้า ทำกันแบบนี้ กลัวเลย สีม่วงได้ปะ ม่วงแบบเนี้ยไม่อ่อน แต่เปลี่ยนแบบได้ไหม อือหือ อันนี้ก็เอาเป็นแบบ ธรรมดาทั่วไปดีกว่ากว่า ยังไม่คิดเลย ไม่คิดก็จะดื้อรั้นเลยนะ ไม่คิดอะไม่อยากจะคิดเลย ฉันจะดื้อรั้นไหม ไม่อยากจะคิด เอออันนี้ก็ การแต่งตัวก็แบบนี้ อืม กดีกดีกดี กดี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  ชอบมานี่โอนี่ดีดาดูโชช ดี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  กนี่ก็คิดีชาโซเซ ดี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  ดูดูฟูบ เป็นสองนั่นแหละวันนี้ลมน้อย <laughs> สามารถทำให้ตัวมันหายทั้งตัวแบบนี้ได้ โอ้โหล่องหนซะอีก ก็เจดีเดดีเดบูบอย โอ้ยฉันนึกว่าภาพวาด เฮ้ย <laughs> เฮ้ยฮาอยู่นะ ดูดิเหมือนเมเปิลเป็นภาพวาดเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไหน แป๊บหนึ่งอะเปลี่ยนงานเป็นหนึ่งก็ได้ เอามาจากไอ้เกมไหนเนาะ Nice ทำอะไรของกูวะเนี่ย Nice แต่งตัวเมเปิ้ลในเอ Nice อุ้ยไอตัวนี้มันคุ้นๆแฮะ ตัวละครเมเปิล ใน ตัวไหนวะ Nice แต่งตัวละครเมเปิลใส่ เอาให้เมเปิลเป็นตัวชมพูเนี่ย <laughs> ไม่ได้ดิเออ นี่ตัวเหี้ยนะมัน โทษที อย่าติดใบเหลืองอย่าติดใบเหลือง อย่าติดใบเหลือง อืม อย่างนี้ดิ ต้อง Nice เอาให้เปิ้ลเป็นพลังน้ำแล้วกัน ไอ้น้ำไหนดีวะ น้ำนี่เลยก็ตัวแรก อืมเดี๋ยวตัวนี้ไป อืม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  อืม อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะ พอแค่นี้แหละ อืม แต่ก่อนพอเดี๋ยวเราก็จะมาเอาถุงมือ ของฉันออกก่อน ตรงนี้มันทุเรศมาก หมายถึงถุงมือนะ นี่ไง พื้นหลังอะไรดีทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร ต้องรีบแล้ว รีบ รีบ ปึ๊บ อืม ชมพูเชียว เอาแบบ ในห้องสมุดแล้วกัน คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย